พยายามนะฮะฟังนะว่าหลังเวทีเนี่ยว่านินทาอะไรเราบ้างนะ
โอ้เยอะเลยครับ
ครับ
เรียกได้ว่าเป็นเวทีเทบาปมาเลย ทำไมหน้าพี่ต้องเคลิ้มนะครับ โอ้เป็นเกียรติมากนะครับ คุณคชานนทนันท์นะครับเช็ดเหงื่อให้ผมนะครับ
พี่จะบอกว่าพี่เพิ่งเข้าห้องน้ำมา
ว่าทำไมมืออยู่ดีๆเหงื่อก็เหนียวขึ้นนะครับ คชา
ครับ
เล่นผมซะแล้วนะ
ได้ข่าวว่าโดนนินทาไง
โดนนินทานะครับไม่เป็นไรครับไปด้วยกันนะครับวงการนี้สกปรกอย่างนี้นะ ไม่ใช่
ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่
น้อยมากนะครับที่เราจะมาแบบเจอกัน
ใช่ นานๆทีเจอกันก็แบบเฮ้ยอยากร้องเพลงด้วยกันสักหน่อย
อยากแกล้งกันอยากด่ากันนะครับ
ใช่ใช่ อยากหักขากัน
ใช่อยากหักขากันเมื่อกี้ก็เข้าห้องน้ำก็พี่แคร์จะล็อกห้องน้ำผมก็บิดลูกบิดค้างไว้นะครับล็อกไม่ได้นะครับ
กะว่าเอาให้แบบไม่มีที่ยืนในวงการกันเลยทีเดียว
ใช่เรียกกันว่าต้องให้ธรณีสูบลงไปเลยนะครับ
พอเถอะเลยเหรอ
อย่างนี้เลย ใช่
ตอนแรกนะเอาจริงๆนะพี่คิดว่านนท์เข้ามาแบบกางเกงเหลืองเสื้อลาย
ครับ
บอกงานลอยกระทงไง
งานลอยกระทง
คิดเอาเองไง
ปีที่แล้วผมใส่ไปแล้วครับผมรถเกือบชนนะครับแล้วก็ไฟแดง ใส่เหลืองเขียวแดงไปครบเลยนะ
ใส่มาเต็มที่เลยแล้วมาเจอนนท์แบบนี้คือแบบ
นี่คืออ๋อนี่เป็นชุดกินข้าวเช้าผมครับชุดทานข้าวเช้า คุณหญิงแม่จะให้ใส่ชุด
คุณหญิงแม่
แล้วก็ชุดนอนก็จะเป็นชุดราตรีครับผม ค่อยๆไปแล้วก็หลังจากนี้ก็เดินห้างก็จะเป็นชุดราตรีแล้วนะครับผม
วันหลังใส่มาให้ดูบ้างนะ อยากเห็นมาก
คิดว่าอย่าดีกว่าครับผมสงสารคนเห็นครับผม
ครับ
ไปกันนะครับตลกกันมากพอแล้ว
เราตลกกันสองคนหรือเปล่ายังไม่รู้เลยเนี่ย
เดี๋ยวจะเล่นเวทีตรงนี้จะย้ายไปอยู่ตรงหมูกระทะแล้วนะครับ อย่าลืมไปดูพวกเราด้วยนะครับก็วันนี้เมื่อกี้เรา ร้องคู่ไปแล้วนะครับ
เรา
จริงๆเราก็มีอีกเพลงหนึ่งนะครับอยากดูกันอีกไหมฮะเอางี้ดีกว่า
นานๆทีจะได้ร้อง
ไม่กลับบ้านกันเลยนะ
ไม่กลับ
นี่จะ3 ทุ่มแล้วนะครับ ข่าวภาคค่ำจะมาแล้วนะครับ ติดตามบ้านเมืองบ้างไหมฮะ อ๋อนี่ผมมีน้องฟ้าใสด้วย
ครับ
พี่เห็นผมเท่มาก เจอน้องฟ้าใสเนี่ย ได้ไหมเรามีเวลาคุยกันไหมคุยกับน้องฟ้าใสน้องฟ้าใสเขาร้องได้ทุกเพลงเลยเพลงพี่ก็ได้
จริงหรือเปล่าจริงแต่รอให้พี่ดีใจนะ
ได้สากลน้องก็ได้ น้องเก่งมาก
ตอนแม่บอกเลยนะ
น้องเก่งมากเลย ร้อง Happy Birthday ให้พี่ฟังดิลูก นั่นโยนมุกไปให้ยังเล่นจริงด้วย เด็กเข้ากันอย่างนี้ น้องฟ้าใส
น้องฟ้าใสรู้จักพี่คชาไหมครับ
รู้จักไหมคะ คือ น้องโหลดไม่ทันน้องโหลดไม่ทัน
เอา ไม่ทันใช่ไหม
เอางี้ดีกว่าเอาคำถามที่ง่ายๆดีกว่าเดี๋ยวน้องจะ error ไป
น้องฟ้าใสครับเดี๋ยวพี่ถามง่ายๆเลยนะ
ครับ
พี่คชาหล่อไหมครับ
บอกผมด้วยน้องฟ้าใสถามใหม่
อะไรนะอะไรนะอะไรนะ น้องฟ้าใสครับพี่คชาหล่อไหมครับ
เป็นคนเสียงที่ ฟังดีมากนะครับ
จริง
จริงใจมาก
จริงผ้าขาวไงเขาจะพูดโกหกเด็ดขาด
เอาคำถาม ผมขอถามว่าคำถามง่ายๆเลย
ครับ
น้องฟ้าใสคิดยังไงกับระบบเศรษฐกิจตอนนี้บ้างครับ น้องฟ้าใสบอกว่าก็อยากให้ปรับปรุงเรื่องของราคาน้ำมัน
ผมไม่ได้พูด
ไม่ได้พูดนะ
ผมบอกให้พูดไหมครับ
ครับก็เอาอย่างนี้ดีกว่าเราเล่นกันมากแล้ว
ครับ
เราจะมี
เพิ่งรู้ตัว
ขอโทษด้วยนะครับ ก็เพลงต่อไป
มีอีกเพลงหนึ่งฮะ
พี่คชาส่งเข้าหน่อย ดูนะครับพี่คชาส่งดีมากนะครับดูนะครับ ไปพี่
ก็นานแล้วนะที่คชาและนนท์ไม่ได้มารับใช้ทุกๆคนนะครับ วันนี้ครับผม เสียงเพลงเพราะๆจากคชาและนนท์นะฮะจะขับกล่อมท่านผู้ชมทุกๆท่าน ที่อยู่ณตรงนี้นะครับผม จะตลกอีกนานไหมเนี่ยเดี๋ยวไปฟังพร้อมๆกันกับเพลงสุดท้ายนะฮะอยู่ต่อเลยได้ไหมครับรู้จักกันอยู่